ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับอึ้งเลยนะครับ เพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังอยู่ในชาร์ตอันดับที่ เจ็ด ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ ล่าสุดครับทุกคนเพลงหมอดูหมอใจครับ ยังไม่ได้หลุดชาร์ตไปไหนเลยครับทุกคนตอนนี้ยังถูกขอเยอะทั่วประเทศในหลายๆเรดิโอนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ที่อันดับที่ เจ็ด นะครับสำหรับทางด้านหมอดูหมอใจอุ๋งอิ๋งไรอันก่อนอื่นเลยนะครับ พี่อุ้มอิ้มเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับทางด้านอุ๋งอิ๋งและก็ไรอันด้วยกันแล้วกันครับ ยอดวิวคือพุ่งเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้ทะลุไปแล้วหนึ่งล้านห้าแสนวิวนั่นเองนะครับ ตอนนี้ยังถูกขอกันเยอะแยะมากมายทั่วประเทศเลยทีเดียว ใครยังฟังเพลงนี้อยู่บ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนี่ยก็ต้องบอกว่าภายในเดือนนี้นะครับทุกคนน้องเนี่ยทำเลเวลครับทุกคนทำเพลงเนี่ยมียอดวิวสูงที่สุดนะครับ ระหว่างอุ๋งอิ๋งแล้วก็ไรอันนะครับเรียกได้ว่าเพลงนี้เคมีเนี่ยก็เข้ากันแบบสุดๆนั่นเองครับ และที่สำคัญนะทุกคนตอนนี้เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ ทะลุไปแล้ว สามสิบห้า ล้านวิวครับ อีกเร็วๆนี้ก็น่าจะมุ่งสู่ สี่สิบ ล้านวิวอย่างแน่นอนครับทุกคนสำหรับหอบฝันมาหลังฮ้าน เรียกได้ว่าเป็นเพลงสร้างชื่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้ และสาวสำน้อยคอยฮักตอนนี้ทะลุแล้ว สิบ ล้านวิวนั่นเองนะครับ ตอนนี้แฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยก็เฝ้ารอครับทุกคนสำหรับผลงานเพลงใหม่ของอุ๋งอิ๋งนะครับ นั่นก็คือเพชรชาวดินนั่นเองครับทุกคน ซึ่งเมื่อวานนี้พ่อโจเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเพลงเพชรชาวดินเนี่ยเตรียมโกอินเตอร์ได้เลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นดนตรีคำร้องอะไรต่างๆที่ต้องบอกว่าเพราะมากๆนะทุกคน ซึ่งอิมก็ได้มีโอกาสได้ฟังแล้ว และหลายคนเนี่ยก็เฝ้ารอฟังเพลงนี้ครับทุกคน ซึ่งจะได้ฟังกันในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ เมื่อคืนนี้นะครับน้องก็โอ้โหใส่เสียงกันแบบว่าสุดๆเลยทีเดียว ใส่เสียงเสร็จปุ๊บนะทุกคนก็ ชื่นชมในสปิริตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน กระโดดขึ้นเวทีต่อครับทุกคนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สุดยอดมากๆเลยครับทุกคนเนาะนี่แหละคือความมืออาชีพ และคำว่าเหนื่อยคำว่าท้อไม่เคยหลุดออกจากปากศิลปินคนนี้เลยนะครับ เมื่อวานนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นกันดีนะ ว่าน้องเนี่ยเข้าห้องอัดแบบตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยครับทุกคนจนถึงช่วงเย็นเลยทีเดียวครับ ไม่ได้ก็คือไม่ผ่านนะพ่อโจคือคุมเองเลยสำหรับเมื่อวานนี้ และหลายคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าพ่อโจคุมห้องอัดเองเนี่ยเชื่อในฝีมือครับทุกคนว่าเพชรชาวดิน หรือว่าเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อที่อุ๋งอิ๋งมีส่วนร่วมเนี่ยออกมาดีอย่างแน่นอนนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับทุกคนว่าตอนนี้พ่อโจก็เริ่มที่จะปล่อยน้องได้แล้วเนาะด้วยความเก่งของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง การพัฒนาตัวเองเนี่ยตลอดเวลาเลย อย่างเช่นไปเข้าห้องอัดตามสถานที่อื่นๆ แล้วก็พ่อโจไม่ได้ไปด้วยเนี่ยน้องก็สามารถทำออกมาได้ดีมากๆด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะอย่างเช่นเพลงนี้เลยนะครับหมอดูหมอใจเนี่ยที่ได้ร้องกับพี่ไรอันก็ถือว่าโอ้โห กลายเป็นกระแสนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็แห่ชื่นชมกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวครับในน้ำเสียงของน้องนะครับวันนี้ยินดีด้วยนะทุกคนขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งครั้งกับความสำเร็จเนาะทุกคนสำหรับเพลงหมอดูหมอใจคนที่ ดีใจสุดๆมิมคาดว่าน่าจะเป็นค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดแหละครับทุกคนเพราะว่าโอ้โหกระแสตอบรับดีมากๆเลยแล้วก็เป็นอัลบั้มที่ต้องบอกว่ามียอดวิวสูงมากๆนะครับทุกคนในช่วงนี้เลยครับสำหรับทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วก็กลายเป็นกระแสมากๆเลยครับทุกคนเนาะสำหรับบทเพลงนี้ก็ยินดีด้วยจริงๆครับแล้วก็หวังว่านะครับน้องทั้งคู่เนี่ยจะได้มาร่วมงานกันอีกบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะหลังไลอ้อนเนี่ยมาร่วมงานครับทุกคนในเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหลายคนอยากเห็นโมเมนต์นั้นอีกนะครับสำหรับไรอันกาดบัณฑิตครับทุกคนน้องก็ มีงานทุกวันจริงๆแล้วก็มีความสามารถทั้งคู่นะครับทุกคนวันนี้ก็โอ้โหติดตามผลงานของทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นไรอันเองล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งไปรับเชิญบนเวทีโตเกียวมิวสิกเนาะทุกคนไปรับเชิญของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวงการลูกทุ่งกับวงการหมอลำตอนนี้คือมา collab กันมารวมตัวกันครับทุกคนก็ถือว่าเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับทุกคนในช่วงเวลาที่วงการลูกทุ่งเนี่ยมาแรงนะครับทุกคนลูกทุ่งเนี่ยก็จะช่วยดันหมอลำวงการหมอลำมาแรงนะครับวงการหมอลำเนี่ยก็เป็นเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับทุกคนก็จะดันศิลปินในวงการลูกทุ่งเนาะให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในแวดวงการหมอลำนั่นเองครับทุกคนนะอย่างหมอดูหมอใจนี่แหละที่ทั้งคู่เนี่ยไร้ขีดจำกัดมากๆกับการคำคำว่าค่ายเพลงนะทุกคนเราก็ต้องแบบ คือให้เครดิตเลยพ่อโจนะครับเจ้าของวงเจ้าของค่ายเพลงแล้วก็รวมถึงพ่อหม่ำจกมกด้วยนะทุกคนที่เหมือนกับว่าให้โอกาสเด็กทั้งคู่ได้มารวมร่วมงานกันนะครับระหว่างไรอันกับอุ๋งอิ๋งเนาะต้องขอชื่นชมจริงๆครับเพราะว่าถ้าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่เด็กทั้งคู่ก็จะไม่มีโอกาสเดินบนเส้นทางนี้ได้อย่างสวยงามเพราะฉะนั้นต้องชื่นชมผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนเลยครับทุกคนเจ้าของค่ายเพลงต่างๆนะฮะยินดีด้วยวันนี้ยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆและอึ้งครับทุกคนคือไม่ใช่แค่ คลื่นเดียวนะครับที่ติดชาร์ต ยังมีอีกหลายๆคลื่นสำหรับผลงานเพลงครับทุกคนของน้องเนาะที่ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยอยากจะฟังอยากจะ ร้องตามแบบนี้ครับทุกคนก็คือพอฟังแบบตามตามสถานที่ต่างๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแบบสนุกสนานแล้วก็โทรไปขอที่คลื่นนั้นเรื่อยๆอย่างลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี้ยหลายคนก็โทรไปขอโทรไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากฟังเพลงนี้กันบางคนฟังแบบวิทยุอะไรต่างๆเนาะก็ถือได้ว่า คนเนี่ยขอถูกขอทั่วประเทศเลยจริงๆครับโอ้โหผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับทุกคนอันนี้อันนี้หนึ่งเดือนแล้วนะคือเพลงนี้ตอนแรกเนี่ยอิมคิดว่าหลุดโผไปแล้วเพราะว่าปล่อยมานานแล้วใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้คนก็แบบรอติดตามผลงานใหม่ของน้องแล้วแต่ว่ายังยังติดชาร์ตอะทุกคนไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับปังมากๆเลยสำหรับเพลงนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วอิมมองว่าวันนี้นะทุกคนน้องๆทั้งคู่ทำผลงานแล้วเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องแสดงความยินดีเนาะอย่างวันนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับคอมเมนต์มาแสดงความยินดีกับน้องด้วยกันแล้วกันครับทุกคนแล้วก็ติดตามนะทุกคนผลงานของอุ๋งอิ๋งกันเนาะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์นะเพลงประกอบภาพยนตร์แล้วก็ ซิงเกิลใหม่นะครับทุกคนที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็จะคงจะได้ฟังเร็วๆนี้ แล้วก็มี plan ต่างๆที่พ่อโจ plan เอาไว้เนาะอย่างเพลงที่อาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์แต่งให้กับน้องใช่ไหมครับทุกคนเป็นของขวัญให้กับอุ๋งอิ๋ง แล้วก็เป็นของขวัญให้กับอ่า เอฟ ซี แฟนคลับของน้อง ซึ่งอาจารย์ยุ้ยก็มีการแบบว่ามาเปิดเผยแล้วนะว่าเฮ้ยเพลงนี้เป็นยังไงโอ้โหเตรียมดังเลยถ้าอุ๋งอิ๋งร้องเนี่ย สนุกแน่นอนเพลงนี้นะครับเห็นอาจารย์ยุ้ยบอกว่าเพลงนี้ก็น่าจะเป็นลำไยแล้วก็อุ๋งอิ๋งเท่านั้นนะที่ร้องแล้วจะมีความแบบสนุกสนานแล้วก็เปรี้ยงจริงๆนะครับทุกคนปังมากๆเลยทีเดียวนะครับมารอติดตามผลงานกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าใครที่ยังฟังเพลงนี้อยู่บ้างแล้วก็ฟังทุกๆเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะแล้วก็ค่ายเพลงรำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยเขามีการทำ list เพลงของน้องออกมาแล้วนะเป็นรวมอัลบั้มเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นอยากจะฟังเพลงของอุ๋งอิ๋งวนไปเนี่ยก็ไปฟังได้เลยที่ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะทุกคนใน YouTube เลยเข้าไปกดฟังเข้าไปกดแชร์กันได้เลยครับทุกคนเนาะก็จะฟังวนไปหรือว่าอยากจะฟังเป็นอัลบั้มเดี่ยวตอนนี้สาวสำน้อยคอยฮักก็ทะลุไปแล้วเนาะกำลังทะลุสิบล้านนะครับแล้วก็หอบฝันมาหลังฮ้านทะลุสามสิบห้าล้านแล้วก็โอ้โหหลายๆเพลงเลยที่ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งอ่ะร้อยล้านวิวแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เพลงเนี่ยติดหูกันทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับปังมากๆสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะด้วยการกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับวันนี้ยินดีกับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ไรอันด้วยนะครับ